แต่ลุงดีใจนี่ใช่ไหมเออรู้สึกกากว่าไม่ได้เล่นพีพีนะลุงติดเอลช่วงนี้ติดเอลมากติดเอลหนักมาก
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเลือดไม่มี
ก่อนก่อนก่อนได้
โอ้ยเสียปกป้องไอ้ว่ะ
โอเค ตอนนี้สองทุ่มแล้วครับเอาล่ะเดี๋ยว รอทุกคนเหลือพี่นิวคนเดียวใช่ไหมครับตอนนี้เดี๋ยวรอพี่นิวพร้อมก่อนนะฮะก็น่าจะใกล้เริ่มได้แล้วล่ะครับ
เข้าน้ำเลยนะครับ เข้าเลยนะครับ
เคลียร์ฮาร์ดดิสก์กันทุกคนนะครับ
เคลียร์แล้วครับ
อืม
ลบทิ้งไปหมดเลย
ทำไมมันตีระยะไกลได้วะ
เป็นอะไรดี
เออพี่นกครับพี่นก
ไหนเราลุงวอมหาย
ครับผม
ตามล่า
อะไรนะ
ตาม
ตาย
ข้างล่างเลยครับข้างล่างเคน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โหสัตว์โหสัตว์จริง นี่โปรเปล่าวะ
เอาปกติเราย้ายแคมตาเซียไปอีกไปอีกอันนึงยังไงไว้
ทำไมรู้สึกเมาแย่มากหนังสือนิยายจะตกไปอืม
เอานะที่นนท์เราก็เมาส์สองร้อยบาท
ฮะ อะไรนะ
เมาส์กระตากอันนึง
ไม่คือโต๊ะคอมเรามันโต๊ะเล็กไงเราเลยเล่นไม่ถนัดเลย ถ้าโต๊ะคอมเรามันใหญ่กว่านี้นะ
โต๊ะโต๊ะก็เล็กเหมือนกันขยับเอา
รู้สึกว่ารอบนี้คงต้องเอาสูตรฟิสิกส์ที่เพิ่งเรียนมามาใช้เดี๋ยวนะ
เหมือนเดิมเหรอ มุกมุกเก่านะ
อยาก อยาก
แทนแทนฟิสิกส์กันโมเมนต์โเท่ากับโมเมนต์ตามแทน
เฮ้ยเออ
อย่าดีเราอุตส่าห์เปลี่ยนสายการเรียนเพื่อหนีฟิสิกส์เคมีชีวะเรียบร้อยแล้ว อย่าเอา
เฮ้ยไม่ต้องนะ
ของเราไปเจอคณิตศาสตร์ไออะไรคอมคอมพิวเตอร์
เป็นเฮ้ยเดี๋ยวพี่พี่กุ้งหาย
ตลอดเลยเว้ย
เอาหน้าแค่ไม่ต้องซีเรียสไม่มีอะไร
เหรอ อย่าดิ
จริงๆอะไรนะกัน
ได้ยินเปล่าเหรอ
FC เท่ากับ MV กำลังสองส่วน R แค่นั้นเอง
FC เท่ากับ
FC ไม่ใช่
เรื่องแฟนคลับ
ไม่ใช่ MC ใหม่โดนคนดีเฮ้ย
โอเคโอเค
ไปห้องน้ำแป๊บ
ฟังแคนพูดฟิสิกส์กันดีกว่า
ได้ยินผมไหมเอ่ยฮัลโหล
ได้ยินค่ะ
เอ่อจะบอกว่าเฮ้ยเพื่อนพี่หายคนหนึ่งว่ะ
ใครอะพี่
ใคร
พี่กุ้งไง
อ๋อ
กุ้งเดอะโทเดลอดคอเดวิลอ่ะหาย ก็นั่งนึกใครแม่งหายวะเยี่ยวอ่ะดิ
ฮัลโหล I'm come back I'm come back
พี่ไม่พี่ไม่เกิดพี่ไม่เกิด
ลุมสิลุมสิรออะไร
พี่ไม่เกิดเกินไป เรารับไม่ได้ คิวคิวเด้อพี่ไม่อยากเกิดดิพี่
ไม่เกี่ยวอะไรกับตูเนี่ยเฮ้ย
นี่เล่นอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยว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  K L P P K S เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกร่วมได้เหรอเพิ่งรู้
พีไอพีไอพี
เอาของหาย
ไป
เลย
ดีจี
เล่นเดินแล้วดูน่ากลัว
ถึงเวลาสมควรแล้วสินะ
อุ้ย
ดีครับ
ร้อนแสงได้ชอบอ่ะ
เย้ดิวโดดังแสง
อ่าคาฮอตร้อนแรง
โล
อ่า
โอ้ย
อยู่กับกิโลโคโล
อะไรอะไรเราอะไรเปล่าเอาละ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 
ลุงคิดว่าจะจบไหมลุงลุงเบสคิดจะจบไหมลุง
อยู่กับ
เอาละโอ้โห
เลย
หาเซลล์หมดเลย
เฮ้ยอะไร
โอ้โหโหด
พลังพลังโอพี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งขยับขอถ่ายรูปก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เนี่ยแม่น
ไทย Q S A เซิร์ฟกระตุก
มีคนเดียวที่ Q S A ได้
เกิดไม่ได้
โอ้โห
เกิดไม่ได้
น่าจะบอกให้ทุกคนก่อนก่อนที่จะ
นัดกันมาตายชัด
เออไหนอยู่ที่ไหน
เออมัน ก็หนักนะ
เฮ้ย โซลัน
โซลันจังนี่ใครอะ
ไม่รู้อะแต่น่ารักอะจองแล้วไปะไปเที่ยวกันเถอะ
เย้มีจองด้วย
เต้โก้ชิบหายเลยว่ะ
โดนพ่อแม่ โดนพ่อแม่
เสื้อไหม
ข้าไม่รู้ด้วยนะ
เห็นตัวเสื้อไว้ตัวทีเหมือนกันไง
ได้ยินเสียงพี่อะ
โอ้โหเสียงระบอดเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงระบอด
ทำดูเรื่องปิดเสียงในท้องนี่หว่า
เดี๋ยวเอามาตินวอลเกอร์อยู่ไหนเอ่ย
เปิดท้องเลยเหรอ
เปิดท้องก็เอ๊ะเพลงมาจากไหนในเราเพิ่งนึกออกว่าเราเปิดท้องอยู่
กิบปุริกิบปุรินี่ใครอ่ะ
เดี๋ยวเชิญอีกแล้ว
จ
นี่ยังมีคนไม่รู้จักอีกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ อ๋อพี่กิฟอ๋อพี่กิฟใช่ปะ